หญิง มึงเป็นอย่างเดียวเนี่ย
หัวสวงว่ากับผู้สาวแล้ว
เมื่อหลายบันไดอะ
สิบล้าน
ปาดคือเมื่อหลายแท้
เอาหน้ากูหลายเดีย
ดีเมื่อผู้ใดกับผู้ใดเนี่ยคะหอดปะนาน
บักโจ
บักโจบกูบ่เสียดอกฉันบ่เสียว่าเธอเหมือนกับบักโจคนเดียวเธอต้องมีคนอื่นด้วย
มาผู้ใดอีกกูนะ
พงมันว่าได้ยินข่าวว่าพงพง
บักพองบักพองพัน
นั่น นั่นว่าแล้วตัว ปนี้เป็นอย่างคือมานั่งด้วยของหมู
อ้าวกระมัวคือมัวกูแล้วสิคุยกับผู้ใดมีคนคุยน้ำแหม่
เอา คือบ่คุยกับฉันเนี่ย ฉันเป็นเพื่อนเธอบ่คะ
เป็นอยู่ค่ะ
เฮ้ยเพื่อน
กูแม่เมียนี่คอกหมูนี่แหละสูกูบอกผู้ใด
เบ้าหยังกับหมูสองคนสามคน
อันเราไม่ได้สบายใจ
สบายใจเห็นอย่างคะ มีอย่างก็คือว่าไปหาฉัน
โอ้ยสูไม่อยากนั่นแล้วอยากผูกคอตาย
เป็นหยัง มึงสิผูกคอตายกับไผ่หนู
กูกระโบนี่ละหนู
สิผูกคอตายกับหมู
ตอนนี้ลูกแม่ว่าไหวแล้วหมดเงินล้านแล้วสิบล้านแล้ว
มึงอย่าไปเฮ็ดจังซานหญิงอย่าไปจังซานมึงหักกูบ่
กูอยาก
กูหักมึงกูสามารถหามึงได้หนู
เออกูมาแล้วกูอยากฆ่าตัวตายกูจะตายกูมาแล้วตายกูได้หัวแล้ว
เอาเดี๋ยว มึงเป็นหยังมึงเป็นหยังเพื่อนเป็นหยัง
ตายแล้วกัน มาตายแล้วกันกูเรียกตายแล้วจะไม่ตาย
บ่ค่ะ บ่บ่
มามา
ฟังฟังฉันฟังฉันค่ะฟังฉันฟังฉันเพื่อนสาวฟังฉัน อีเพื่อนฟังฉันมึงบ่ต้องไปเสียหมูเสียกูเด็เปียง
โอ้ ยกูว่าจะทิพล้านชัว
ฟังแหน่ ก็ได้เห็นบ่ สิบล้านก็สร้างมันหาไม่ได้เพราะตายน่ะนะมีหัวใจอยู่น่ะ
มันรอนะสัว
นี่ รอปันไหน
อันนั้นกันเงา
โอ้ยบ่ล่ะ
ตายแล้วมึงเป็นมุกตายแล้วกัน ตายแล้วกันสองตัวเนี่ยมันยังไงนะกูฆ่ากูมาแล้ว นี่ มาตายแล้วกันเลยมาแล้ว ได้แล้ว ตายตายเลยมามา
ตื่นเช้าลองกินเหล้าอ้อมบ้าน นั้นละเวียกละงานละผู้บ่าวอินดี้ เมาแล้วละเกลือกินเกลือต้มผู้บนนั้นละอารมณ์ละผู้บ่าวอินดี้ มีงานละหาตี้แต่กัน นั่นละเป็นเส้นทางของผู้บ่าวอินดี้ เป็นยังละนอคนดีดี เป็นยังละนอคนดีดีผู้บ่าวอินดี้คือบ่มี